ก่อนที่จะเริ่มนะถามพี่น้องก่อนทั้งสองหมู่บ้านเนาะบ้านกุดพิมานแล้วก็บ้านพิงพินาอ่าบ้านกุดพิมานแล้วก็บ้านพิงพิมานเราอยากให้บ้านเราสะอาดแล้วก็น่าอยู่ไหมครับอยากไหมครับ ใครอยากให้บ้านเราสกปรกยกมือขึ้นครับ มีไหม มีไหมใครอยากให้บ้านเราสะอาดยกมือขึ้นครับ ขอบพระคุณครับผมพูดต่อทำให้ดินเราดีขึ้นเนี่ยก็คือถังขยะเปียกครับตัวนี้เลยนะครับทำให้ดินเราดีขึ้น พี่น้องต้องกลับไปแยกนะครับแล้วก็นำขยะเปียกก็คือผักผลไม้เศษอาหารที่เหลืออยู่นะครับบางส่วนเราไปเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวนะครับหรือเลี้ยงหมูนะครับส่วนไหนที่มันเลี้ยงไม่ได้เช่นขนไก่นะครับไส้ไก่เปลือกหอยนะครับหรือพวกเม็ดมะขามเทศเนี่ยเอาไปใส่ถังนี้ นะเพราะว่าเม็ดมะขามเทศเนี่ยโยนไปตรงไหนมันก็งอกนะครับเอามาใส่นี้ครับ เนาะพอใส่นี้ขยะอย่างอื่นลงไปทับไปมันก็ไม่งอกนะครับดึงขึ้นแล้วก็ฝังกลบไป